ตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงครองราชย์ ได้พระราชทานพระราชดำริเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศไว้อย่างมากมาย ครอบคลุมในทุกสาขาการพัฒนาและวิถีชีวิตของพระสกนิกรทุกหมู่เหล่า พระราชดำริที่ได้ดำเนินการเป็นจุดเริ่มต้นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับได้มากกว่า 4,000 โครงการเกี่ยวข้องกับประชาชนทุกด้าน แนวพระราชดำริทั้งหลายนี้เกิดเป็นหลักการทรงงาน ปรัชญา ทฤษฎี และแนวคิดการพัฒนาด้านต่างๆ ที่วางรากฐานอยู่บนภูมิสังคม แนวพระราชดำริทำให้เกิดการพัฒนา ประชาชนได้รับประโยชน์จากการน้อมนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไปเรียนรู้ ศึกษา ประกอบอาชีพ ประยุกต์ใช้ทั่วทั้งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยดำเนินพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถจากพระประถมบรมราชโองการ เราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งอาณาราษฎรตลอดไป นี่คือโอกาสร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ โอกาสที่จะได้ความรู้ประสบการณ์มาสร้างความอยู่ดีมีสุขของคนไทย ความสำเร็จที่เป็นเจตนารมณ์ร่วมกันทุกภาคส่วน ในการร่วมกันสืบสาน รักษา ต่อยอด ร่วมสนองพระราชดำริในด้านต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หน่วยงานหลักในการประสานและดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นเวลากว่า 40 ปี ได้สนองพระราชดำริในการนำแนวพระราชดำริทั้งหลายนี้มาถ่ายทอดสู่การขยายผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์สุขแก่ประชาชน เราภูมิใจที่ได้สืบสาน รักษา ต่อยอด โครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาพัฒนาขยายผลสู่วิถีชีวิตชุมชน ให้อยู่ดีมีสุขได้อย่างยั่งยืน